โอเคครับก็เดี๋ยวเราจะไปดวลกับน้องอั๋นวันนี้แน่แน่โหบัฟใหญ่เลยเมื่อคืนโดนไปเยอะ <laughs> โอ้ยท่ามันเยอะ เน่เน่เน่ต้องอันนี้ต้องมีอันนี้ถึงจะแรง เป็นไงเป็นไงเกียร์สามมหัศจรรย์
แดงไหม
โอเคครับสวัสดีครับผมวันนี้พี่บากก็โอเคปล่อยให้เขาเล่นไปละอ้าวมาแล้วอะเราอะ มาวันนี้เดี๋ยวเราจะเล่นแบบใส่หมวกแต่เดี๋ยวเราจะเล่นก็คิดว่าน่าจะเป็นรันเดียวเนาะเพราะว่าฝั่งนู้นรถน้อย เดิน อันนี้นั่นน่ชอบอีกแล้ว เมื่อกี้เมื่อกี้อั๋นส่งส่งงานของตัวเองไปยัง โอเคครับก็เดี๋ยวเราจะไปดวลกับน้องอั๋นวันนี้แน่แน่น้องอั๋นดูดูทุกคน โอ้โห ลดโซ่จากสี่สองศูนย์ใช่ไหมลงมาสี่หนึ่งห้าแล้วก็เปลี่ยนสเตอร์เป็นสิบสี่ สามสิบเอเคมันก็ตันไว้ดิ เฮ้ย โหบัฟใหญ่เลยเมื่อคืนโดนไปเยอะ <laughs> มามาเล่นกันขำๆนะผม น้ำมันมีไหมเนี่ย แป๊บหนึ่ง ขอดูโอ้ยท่ามันเยอะ เน่เน่เน่ต้องอันนี้ต้องมีอันนี้ถึงจะแรง น้ำมันกูมีไหมเนี่ยโอเคมีอยู่ เล่นกันบ่อยเดี๋ยวน้ำมันหมด อ่าต้นนึงเอาไปต้นนึง บอกแล้วเกียร์สามขอ ไปดิไปดิ ไปแล้วจ้า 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 ขึ้นมาดูหน่อย เด็บเด็บเด็บเฮ้ยวันนี้ห่างเทเลอร์ว่ะเด็บเด็บเด็บ ไปไป นี่ไม่ต้องบอกมาแล้วไงดูหน้าไม้ผมเป็นไง เด็บเด็บเด็บ มาแล้วจ้า เป็นไงเป็นไงเกียร์สามมหัศจรรย์อันนี้แม่อันนี้ต้องถามอาการก่อนเวลาเปลี่ยนแล้วรู้สึกดีกว่าเมื่อคืนไหม
มันก็ดีอยู่พี่แต่ว่ามัน
แต่ทำไมพี่ว่าเมื่อคืนเมื่อคืนมันจิ๊ดอ๋อเมื่อคืนเราไม่ได้ใส่หมวก
มันได้อย่างนี้เลย
เอางั้นงั้นเดี๋ยวเราทิ้งหมวกไว้ตรงนี้เลยไหม <laughs> เราเล่นโอเคกำลังโล่งแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง เราเน้นไหลๆออกโอเคไป มา ครับ ครับครับ โอเคครับรถเยอะแล้ว โอเค รถเยอะแล้ว แต่ผมรู้สึกว่าของของน้องอันนี่ ถ้าเป็น step เมื่อคืนจะน่ากลัวกว่านี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยกันที่รถ วันนี้โดนเป็นเทรลเลอร์เลย <laughs> เราเล่นนะเราเล่น ลูกผมใหญ่กว่าสองมิลนะทุกคน ชักเดิมเหมือนกันเครื่องผมเคลียร์เคลียร์แลน เคลียร์แลนมาแล้วเครื่องผมเคลียร์แลนมาแล้วนะ โอ้โห โซ่ยานจัดไปแล้ว โอเคก็ขนาดยานก็วันนี้เมื่อวานรถยนต์วันนี้เทรลเลอร์พี่
ใช่เหรอ แดกไหม นี่แดก
วันนี้เป็น
ยอมแล้วพี่ยอมแล้ว
วันนี้เป็นเทรลเลอร์เลย
ไม่ได้มาแข่งกันนะเขาเรียกว่าเรามาทดสอบความเร็วใช่ใช่พี่
ไม่ไม่ได้แข่ง วันนี้ขำๆบอกคนดูแล้วเราแข่งกับขำๆก็คือวันนี้ แต่เออ วันนี้ พอพอ ขาไปยับกว่าเดิม
พี่ลากให้ตึงกว่านี้ผมดูแล้วฟังเสียงแล้วลากให้ตึง
นะอันนี้มีแก๊กแกเนี่ย
ตึงกว่านี้ยังขี่คันนี้เลยเมื่อกี้ดูอยู่เหมือนกัน
เอออัน
เริ่มดี
เพราะว่าอันนี้ต้นเขาได้ ต้นเขาได้นะต้นเขาได้เพราะสเตอร์เขาใหญ่ด้วย แต่ แต่ก็ไม่เป็นไรขำๆขำๆเพราะว่าแต่ถ้าคันนี้เป็นห้าเก้าโอ้น่าจะโดนเพราะว่าน้ำหนักอันเบากว่าอยู่แล้วอันนี้ห้าเอ้ยอันนี้ห้าเก้าอันนี้ห้าเจ็ด ไม่ไม่มีชัก แต่ อืมอันนี้น้ำหนักสิบห้าโลผมผมหนักกว่า อืม
แล้วอันนี้ด้วยเวฟอะระบบเกียร์ไม่เหมือนกัน
อ่า
ปาวานไม มันจะไล่ยากกว่าตัวนี้
อ๋อ
ต้องทำให้มันเยอะกว่าเวฟ
เอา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 โอ้โหก้าวร้าวอ่ะ ก็วันนี้ขับรถเล่นกับน้องอ่านเรียบร้อยแต่ แต่เราจะ เราคงโอ้เมื่อกี้ว่าจะไปวัดจีให้นะผมแต่เดี๋ยวโอ้ โอ้ my goodness โคตรยาน โอ้โห อุ้ยเลอะเลอะเลอะ บักโน่เขาแปลเป็นหัวชีนะทุกคน เสียงโคตรเอาอ่ะ โอ้โหโซ่กู โซ่กู ยานแบบโอ้ โอ้ ไหนขอขอส่องหน่อยโอ้ย ไปดูโน้นในยานยานยานแป๊ดเลยโอ้ยวิบากบักโน่วิบาก โอ้แรงโพดว่ะ โอเคครับวันนี้เราคงไม่ได้ซัดกันแล้วนะเพราะพักก่อนเพราะว่าโซ่ยานมากนะผมโซ่ผมยานเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยว อันนี้คำๆนะเพราะว่ามันคนละเวทอยู่แล้ว โอเคเดี๋ยวเราก็ไปปิดที่บ้าน โอ้ย
ノブサブリサボボガンバフティヤラガニボッチククピイエバンアイビセトゥトゥサバフティバブラハニエバセユクピシラエイメタセランキエロカイバコンミヨダンセマライエサライダンサリビリヒプププタプトゥアプピプ。